สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้หลังจากที่พวกเรานะได้อ่านวรรณคดีลำนำเรื่องธนูดอกไม้กับเจ้าชายน้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามกัน ข้อที่หนึ่งนักเรียนคิดว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้แดนเนี่ยชอบอ่านหนังสือ เพราะว่าอะไรลูก เพราะว่าคนในครอบครัวเนี่ยก็ชอบอ่านหนังสือเช่นเดียวกัน แดนก็เลยเห็นพฤติกรรมของคนในครอบครัว เขาก็เลยมีนิสัยชอบอ่านหนังสือนะคะ ข้อที่สองทำไมเจ้าชายน้อย นารายทิเบศจึงต้องคอยถามพระมารดาว่าบิดาที่แท้จริงของตนคือใคร เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเนี่ยไม่เคยเจอพ่อมาก่อนใช่ไหมคะ ก็เลยเกิดความสงสัย ข้อที่สามค่ะ ข้อความใดที่แสดงให้เห็นว่าเจ้าชายน้อยพูดจาหลักแหลมเป็นคนเก่งและมีจิตใจเมตตา จริงๆปรากฏในหลายตอนนะคะ จากในเรื่องเนาะ แต่คุณครูขอยกตัวอย่างมานะคะ เช่น คุณแม่เนี่ยพระมารดาเนี่ยก็ยังเป็นสาวเนาะ แต่ทำไมพ่อเนี่ยชรามาก ขอให้พูดความจริง ซึ่งพ่อในที่นี้นะก็คือหมายถึงคุณตานั่นเองที่เลี้ยงมาใช่ไหมคะ ซึ่งจะปรากฏในบทร้อยกรองตรงนี้ที่ว่ามารดาข้ายังเป็นสาวแซ่ ตาแก่โคร่งคร่างฟันฟางหัก ไม่ร่วมแท่นบรรทมพิรมรัก สงสัยนักตาเล่าให้เข้าใจ ตรงบทร้อยกรองตรงนี้นักเรียนไม่ต้องเขียนลงไปก็ได้นะคะ เขียนแต่ข้อความ ด้านบนที่เป็นสีม่วงๆตรงนี้เนาะ นะคะ คุณครูยกมาให้เป็นตัวอย่างเฉยๆ ต่อไปนะคะในข้อที่สี่เนาะเขาบอกว่าเหตุการณ์อะไรเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเมื่อเจ้าชายน้อยเนี่ยยิงธนูเข้าใส่ศัตรู และคนที่เจ้าชายน้อยยิงคือใครให้วาดภาพแล้วก็ระบายสีประกอบการเล่าเหตุการณ์ เหตุการณ์นี้นะคะ ธนูเนี่ยกลายเป็นดอกไม้ ส่วนคนที่ยิงใส่ก็คือพระชัยเชษฐ์ซึ่งเป็นพ่อนั่นเองนะคะ อ่ะรูปก็จะประมาณนี้เนาะ ใครที่สามารถวาดรูปได้ก็วาดนะ ตรงนี้คุณครูไม่บังคับนะคะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ นักเรียนเห็นด้วยกับข้อความต่อไปนี้หรือไม่ เพราะอะไร เด็กๆควรเข้านอนแต่หัวค่ำ ตื่นเช้าขึ้นมาจะได้สดชื่นแจ่มใส สำหรับคุณครูนะคะ เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลย เพราะว่าการนอนหลับพักผ่อนเต็มที่เนี่ยก็จะทำให้สมองเนี่ยแจ่มใสคิดอะไรก็จะ คล่องแคล่วว่องไวมากๆนะคะ ข้อที่หก เลือกบทร้อยกรองจากเรื่องที่อ่านและรู้สึกประทับใจมาสองบท พร้อมวาดภาพประกอบนะคะ อันตรงวาดภาพนะคะ คุณครูก็ ยกเว้นไว้เนาะ เผื่อบางคนนะคะ ไม่ถนัดการวาดภาพ แต่ถ้าใครอยากวาดก็ได้นะ ไม่มีปัญหาค่ะ คุณครูยกบทนี้มาแล้วกันเนาะ ศรทรงองค์พระชัยเชษฐ์ อาเพศไม่พานโอรสา กลับเป็นเอ็มโอโภชนา เกลื่อนกราดดาษดาพนาวันนะคะ อ่า ความหมายก็คือว่าศรของพระชัยเชษฐ์เนี่ยที่ยิงออกไปใส่พระโอรสนะคะ โอรสาแปลว่า พระโอรสเนาะ กลับเป็นเอ็มโอดโภชนาก็คือกลายเป็นอาหารเลยนะคะ เกลื่อนกราดดาษดาพนาวัน เกลื่อนกราดดาษดาก็คือมากมายเลย พนาวันแปลว่าป่านะคะ อ่ะ แปลว่าป่า ภาพก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เห็นไหมเออ อันนี้คือบทที่คุณครูรู้สึกประทับใจ นักเรียนสามารถเลือกบทอื่นๆได้เช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็จะจบในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่เนาะ ยังไม่ต้องส่งนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ